มาดูเรื่องของผลกระทบนะคะจากการระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 กันบ้างค่ะ ล่าสุดพบว่านะคะพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ต่างพากันไปนำสิ่งของมีค่าเท่าที่มีนะคะไปจำนำที่โรงรับจำนำไม่เว้นแม้กระทั่งเครื่องมือช่างค่ะ ที่ใช้ในการหาเลี้ยงชีวิต โดยพบว่าที่โรงรับจำนำนะคะหรือว่าสถานธนานุบาลในอำเภอเมืองสะเดาจังหวัดสงขลาค่ะ ผลพวงจากโควิด -19 ที่ทำให้ประชาชนต้องหยุดงานหรือไม่ก็ตกงานขาดรายได้ หันไปพึ่งพาโรงรับจำนำเพื่อที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์ เป็นเงินมาใช้จ่ายแก้ปัญหาเฉพาะหน้าค่ะ โดยผู้สื่อข่าวลงไปติดตามบรรยากาศนะคะในพื้นที่ของโรงรับจำนำพบว่า มีประชาชนเป็นจำนวนมากนำทรัพย์สินมาจำนำตั้งแต่เปิดให้บริการในช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่าย ทั้งสร้อยคอทองคำแหวนทองเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่เว้นแม้กระทั่งเครื่องมือช่างตู้เย็นและก็เครื่องซักผ้า โดยหนึ่งในนั้นนะคะพบว่ามีหญิงสาวอายุประมาณ 35 ปีค่ะที่มาพร้อมกับสามีนำเครื่องมือช่าง 3 ชิ้นก็คือหม้อแปลงไฟเครื่องเจียไฟฟ้าสว่าน มาวางกับโรงรับจำนำซึ่งจากการสอบถามหญิงสาวคนนี้ทราบว่าตัวเองและก็สามีค่ะ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างทั่วไป ส่วนมากจะเป็นงานเกี่ยวกับซ่อมแซมบ้านเรือน แต่พอช่วงไวรัสระบาดค่ะ ตัวเองและก็สามีก็ถูกเลิกจ้าง เงินก็ไม่มีจะติดตัวค่ะ ซึ่งตอนนี้ภาระต้องจ่ายค่าเช่าบ้าน หาเงินไม่ทันต้องนำเครื่องมือทำมาหากินมาจำนำเอาเงินไปจ่ายค่าเช่าบ้านก่อน ซึ่งหญิงสาวคนนี้เล่าให้ฟังอีกค่ะว่าตัวเองลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาทด้วยนะคะ จากรัฐบาลและก็หวังว่าจะได้เงินตรงนั้นมาประทังชีวิต แต่เธอบอกว่าตอนนี้ทั้งเธอและก็สามียังไม่มีเงินเข้าบัญชีแม้แต่บาทเดียว ซึ่งก็คงยังต้องนับวันรอกันต่อไป ส่วนทางด้านนายจิรพัฒน์ลิปตะวัฒนกุลผู้จัดการโรงรับจำนำนะคะของเมืองสะเดาบอกว่าช่วงนี้เกิดการระบาดของโรคโควิด -19 ค่ะ ส่วนมากชาวบ้านนะคะก็จะนำทองคำมาจำนำส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณ 80-90% ของสิ่งของที่นำมาจำนำค่ะ ซึ่งพี่เขาก็บอกนะคะว่าสิ่งที่น่าสงสารก็คือชาวบ้านที่ยากจนจริงๆเนี่ยบางคนต้องนำเครื่องมือทำมาหากินมาจำนำไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือช่างเครื่องซักผ้าตู้เย็นทีวี เพราะว่าเดือดร้อนหนัก ซึ่งทางด้านผู้จัดการโรงรับจำนำบอกอีกค่ะว่าตอนนี้นะคะทางเทศบาลเมืองสะเดาสั่งกำชับให้โรงจำนำรับสิ่งของทุกชนิดที่ชาวบ้านนำมาจำนำและให้ความช่วยเหลือเต็มที่กับชาวบ้านที่เดือดร้อน และก็ยังมีการประกาศปรับลดดอกเบี้ยขั้นต่ำเงินต้นไม่เกิน 5,000 บาท คิดดอกเบี้ยนะคะเพียงแค่ 0.125 สตางค์ส่วนที่เกิน 5,000 บาทก็คิดดอกเบี้ยร้อยละ 1 บาทต่อเดือน และก็ยังฝากประชาสัมพันธ์นะคะไปยังประชาชนในพื้นที่ค่ะ หรือว่าพื้นที่ใกล้เคียงเองก็แล้วแต่สามารถมาใช้บริการที่โรงรับจำนำนะคะ โดยเฉพาะบอกว่าฝากเลยว่าให้เอามาที่โรงรับจำนำของรัฐเท่านั้นนะคะ เพราะว่าอัตราดอกเบี้ยเป็นธรรมเพื่อจะได้ไม่เป็นการถูกเอารัดเอาเปรียบจากบุคคลที่เรียกว่านายหน้าหรือว่าโรงรับจำนำที่ไม่ได้มาตรฐานด้วยค่ะ